อืมอุ้ย
ว้า
อืม
กิมิ
อืม
กิโมโนกิมิโน
เอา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 
กิมิโนโตไม่
Gergrung Channel
สวัสดีครับน้องๆ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Roblox อีกเช่นเคยนะครับ และด่านที่พวกพี่จะเล่นในวันนี้ ซึ่งก็คือ The Mimic นั่นเอง ซึ่งพี่ก็ไม่ต้องพูดเยอะ ด่านนี้น้องๆ น่าจะรู้จักกันดีนะครับ ได้ชื่อว่าเป็นด่านที่หลอนและโหดที่สุดใน Roblox นะครับ ซึ่งวันนี้พี่ก็อยู่กับพี่ฟังอีกเช่นเคยนะครับ
สวัสดีครับ
ก็เราจะไม่พูดเยอะนะครับพี่ฟังเราจะไปลุยกันเลย อือหือ ดังจัด คำเตือนนะครับ เกมนี้มีฉาก jump scare นะครับ กด G
โอเคครับน้องๆ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันใน The Mimic นะครับ Chapter 1 นะครับ Map Control นะ ซึ่งครั้งนี้เราก็เล่นโหมด Normal นะครับผม ซึ่ง หลังจากเข้ามานะครับ มัน ก็
โรงพยาบาลปะอันเนี้ย
มีอะไร ใช่ มันคือโรงพยาบาลเหรอ
นั่นน่ะสิโรงพยาบาล <laughs> หรือเปล่าถ้ากด G
เราก็อย่าไปกลัวครับ มาครับ เราเข้าเลยครับ
มันมีค่าความเหนื่อยด้วยเนี่ย
ก่อนแล้วมันเปิดประตูไง
นั่นดิเปิดประตูไม่ได้
เวลามีวิ่งเนี่ย สิ่งแรกเลยนะฮะ มันต้องให้เราหนีอะไรสักอย่างนะครับ
ใช่
เวลาเล่นแล้วก็มีหลอด stamina ในการวิ่งเนี่ย ทุกรอบนะครับ
จริง เพื่อนไปแล้ว
โอเคครับ แล้วก็เดินตามเพื่อนนะครับ เข้าทางนี้หรือเปล่า
โอ้ไม่ได้บอกว่าเราควรจะไปเช็คประตูหลัง
โอเค ซึ่งด่านนี้คุ้นๆมากว่าเหมือนพี่จะเคยเล่นสักครั้งหนึ่งหรือเปล่า
จริง
ใช่ไหม
ใช่คุ้นๆมากเลยเนี่ย
ว่า คุ้นๆนะคือไม่รู้ว่าเคยเล่นหรือเปล่าแต่มันคุ้นๆอ๋อ
Yes.
เหมือนเคยเล่นตอนที่
อะไร
Roblox เปิดใหม่ๆนาน
ใช่ใช่ตอนนั้นคือยังไม่ได้ทำคลิปด้วย
ใช่
โอเคครับตอนนี้เราก็
เข้าไปในยิม
ต้องการ เข้าออกไปด้านนอกนะครับมา
เขาบอกว่าเราควรไปเช็คที่สระน้ำเนาะ
โอเคครับตอนนี้ก็อยู่บริเวณสระน้ำนะครับ
ไหนดูสิเช็ค
ซึ่ง ก็จะมี อะไรก็ไม่รู้นะครับ
มีอะไรบ้างเอ่ย
อู้ก่อนเพื่อนวิ่งแล้วก่อนตามเพื่อน
มีอะไร เฮ้ย เพื่อนก็ไปเร็วเกิน
ตามเพื่อน
โอ้โหและค่าความเหนื่อย
อุ้ย
โอเคเพื่อนเจอกุญแจแล้วครับเอาไปเปิดที่โรงยิม
ขอเก็บด้วยนะครับอุ้ย เพื่อนวิ่งไวมากนะครับเพื่อนเหมือนแบบเป็นยูเซนโบลนะครับ
รู้ <laughs> เฮ้ย เสียงอะไรวะอ๋อเสียงกระเทาะไม้
เสียงแบบเท้าไม่มีความน่ากลัวมากนะครับตอนนี้เราอยู่ใน
จริง
โรงยิมนะครับน้องๆอุ้ย
โอเคครับ Search for a basement ก็คือห้องใต้ดิน
ครับเราก็ต้องไปหาห้องใต้ดินนะน้องๆนะ
ไปครับสำรวจห้องใต้ดินและห้องใต้ดินอยู่ไหนล่ะเนี่ย
นี่ก่อนห้องนี้มันเปิดได้ไงอ่ะหรือห้องนี้คือห้องที่เรามา
เฮ้ยห้องที่เรามาอันนี้ เฮ้ยเพื่อนมันหายไปอีกแล้วอะ
โอเคครับเพื่อนบอกว่า
ขึ้นไปนู่น
ให้เราย้อนกลับไปนะครับ
โอเค ทางนี้เหรอเพื่อน
เพื่อนเรานี่คือมีความชำนาญในการเล่นมากนะครับ
จริง
โอเคครับโอ้โหกลิ่นอะไรไม่รู้นะครับไปดีกว่า
โอ้กลิ่นเหม็นมากที่นี่
ไปดีกว่า
เป็นไงบ้างเพื่อนไปทางไหน
ตอนนี้เพื่อนแบบว่าสามารถนำเราได้นะครับ และเราเล่นไม่เป็นนะครับ
ใช่
ขอเก็บ stamina ไว้วิ่งหน่อยนะ
จริง โอเคครับเราก็เจอต้นไม้สีม่วงเรืองแสง
ก็มีจดหมายอะไรไม่รู้เอาไปดูดิ
ไหน
ที่ต้นไม้ นี่จดหมายละ
อะไรอ่ะอุ้ยอะไรวะ อ่านไม่เอาแล้วกลัว
เฮ้ย
เป็นไงบ้าง
เฮ้ยหลอกครับ
ดูล็อก
เฮ้ย ก่อนเข้าไปเลยก่อน
เข้ามาแล้ว ไม่มีอะไรเลย
มี
เฮ้ยเจอกุญแจอีกแล้ว
เอ้ย ไหนอะคุณยาย
โอเคครับเราต้องอุ้ย อุ้ยข้างหลังนั่น อืม
โอ้ เสียงเอฟเฟกต์ตกใจ
อืม
สวัสดีครับน้องๆครับเราก็อย่าไปกลัวนะครับทุกอย่างเกิดขึ้นจากจินตนาการนะครับถ้าเราไม่จินตนาการเราก็จะไม่กลัวนะครับน้องๆเป็นเรื่องปกตินะครับของสัจธรรมของมนุษย์นะครับตอนนี้เราก็เจอห้อง
อย่าไปกลัวครับ ห้องใต้ดินแล้วโอ้โหเก้าอี้ไปยากมาก
ใต้ดินแล้วนะครับผมซึ่ง
ไปครับลงไปกันเลยครับ
ไป อุ้ย
เรียบร้อยครับ
ก้อน
เราเข้ามาแล้วครับเป็นท่อระบายน้ำ
โอ้แล้วอะไรแดงๆอ่ะอะไรแดง
อุโมงค์ขนาดใหญ่ เอออะไรแดงๆข้างหน้านู่น
ไปครับเราก็วิ่งเลยฮะ
นะครับ
ช้าเดี๋ยวตายนะ <laughs> แต่ผมไม่อยากวิ่งเลยอ่ะเพราะว่ากลัวใช้ stamina หมด
สมกับเป็นด่านอันดับหนึ่งจริง
คือแบบบรรยากาศคือได้เลยนะครับ
ๆใช่โอ
เฮ้ย้มีคนยืนอะไรอ่ะ
ย stamina เฮ้ย
ยืนอะไรอ่ะ
stamina เฮ้ย โอ้พี่รอยสักพี่รอยสักไปเลยครับ
พี่รอยสักมาไม่กลัวอะไรเลยนะครับ
จริง เป็นไงครับโอเคครับ โอเคเข้ามาในหมู่บ้าน
นี้เราก็เข้า หมู่บ้านจีนๆนะครับน้องๆมีความ
ใช่
ญี่ปุ่นดีกว่าไม่ใช่จีนนะญี่ปุ่นนะครับ เสียวหลังมาก
รู้สึกว่าจะไม่มีคนอยู่เลยนะ
คือถ้าหมู่บ้านแบบนี้มีคนอยู่ก็ แปลกอะ
ใช่จริง เฮ้ยพี่รอยสัก
แล้วหมู่บ้านที่ไหน มันมี sound effect แบบนี้
อืมอุ้ย
ว้า ก่อนเห็นปะ
เห็นเห็น เสียงร้อง
มันได้อะแบบเนี้ยมันไม่มีปี่มีขลุ่ยอยากจะช็อตก็ช็อต
จริง
มันได้หรอ
อ้า
มันได้เหรอแบบเนี้ยน้องๆครับช่วยตอบพี่หน่อยครับแบบนี้มันได้เหรอครับ
โอเคครับเขาบอกว่า
การที่น้องเดินอยู่ดีๆแล้วน้องจะมาเจอ jump scare เปี้ยงใส่หน้าแบบนี้มันทำได้ที่ไหนนะ โอ้โหแล้ว map
อุ้ยเอาไปไหนกัน้
โอ ย
โอ้ย
เจอไอ้ อย่าบอกโอ้ยมีคนตายครับน้องๆ
อุ้ยดูเสียงนี่
โอ้ โหไปดีกว่าครับ ก่อนมีเสียงหัวใจตึกตัก
จริงจริงจริง
อีกแล้ว
ใช่ อะไรวะ เมื่อกี้ Objective ภารกิจเราคือต้องหากุญแจลับนะครับ และเมื่อกี้ก็เอามาแล้วกุญแจซึ่ง น่ากลัว
โอ้ทำไมมันต้องมีเสียงเพลงอะไรแบบเล้าอะไรขนาดนี้ล่ะ
โอ้ย ไม่ชอบทำเพลงแบบนี้เลย
โอ้โหแล้วมันญี่ปุ่น
เอ้าแล้วไปไหนกันแล้ววะ
ขอตัวลาไปก่อน เฮ้ยมีคนวิ่งตาม โอ้กอนไม่ไหววะ
ไปไหนกันหมดอ่ะ
กอน เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วครับตอนนี้เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วครับตอนนี้ ก่อน
ไปไหน อ๋อโอเคโอ้ยมี cutscene โอเคหลงทางกับเพื่อน
ใจเสียใจเสีย
ใจเสียเลย
โอเคครับ
โอเคพี่รอยสักมาแล้ว
ตอนนี้เราก็อยู่เหมือนสวนสาธารณะนะครับผมที่ไม่มีความน่ากลัวอะไรมากมายนะครับ
อืมเดี๋ยวเจอช็อตอีก
คือมันไม่ได้นะในการทำแมปแล้วคุณจะช็อตโดยที่ไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยมันไม่ได้นะแบบเนี้ยหัวใจเด็กจะวายเอา ใช่ปะ
จริง
ไม่ใช่ว่ามันควรทำได้นะขนาดพี่แบบว่าแข็งแกร่งนะครับน้องๆหูกรไม่ไหววะแต่ว่าแบบมันไม่ได้นะครับแบบนี้นะมันไม่ใช่นะครับน้องอยากจะจำสแกนก็จำนะ
เฮ้ย
ขนาดพี่แบบว่าแข็งแกร่งนะครับน้องๆเนี่ยแบบนี้นะไม่ได้นะครับน้องแบบนี้นะแบบนี้ไม่ได้จริงๆนะอยู่ดีจะจำก็จำเนี่ย
นี่เขาก็บอกอยู่ไม่แนะนำให้เด็กเล่น
โอเคครับ
โอเคครับเขาบอกคุยกับชาวสวน
โอเคครับตอนนี้เราไม่เห็นโอ้เนี่ยก่อนไปคุยเลยขวามือ
อุ้ยแต่เพื่อนไม่คุยไง
โอเคเราก็ไม่คุยด้วยนะ
โอเคครับสำรวจถ้ำ
Objective นะครับ หาประตูนะครับ
โอ้ยเอาแล้วสำรวจถ้ำและหาประตู
ปะเราได้ถึงเวลาแล้วก่อนที่เราจะเฉิดฉาย
ไป พี่รอยสัก
ก่อนนำ
ไม่รู้ทางไง
ก่อนนำขวา
พี่รอยสักไปเลยครับ
ขวาร้ายสายดีครับเหมือนเดิม
ไปเลยครับไป โอเคพี่รอยสักนำแล้ว
ไปก่อนข้างหน้ามีอะไรอ่ะ
เห็นแล้ว
ก่อนมี jump scare ไหม
อุ้ย ไม่มีนะไม่มีอะไรต้องมองทางดีๆนะ อุ้ยดูเสียงนี่ อุ้ยอุ้ยมันเดินตาม อุ้ย อุ้ย เฮ้ยอะไรอีก
ไม่ได้ยินเสียงเหรอ
ได้ยินได้ยิน แต่ว่าไม่มีตัว เฮ้ยพี่รอยสักไปนู่นแล้วเฮ้ยมันไล่อะนะ ไปดิ อืมเอาพี่ไปไหนอะโอเค
น้องๆครับน้องๆครับมันไม่ใช่นะครับแบบเนี้ย น้องๆครับ ก่อนวิ่งไปหามันดิ
ไม่ได้ตายแน่
เราวิ่งไปหาพวกมนุษย์หินนี่
ไม่
ตอนขวามือมีอะไรไม่รู้ก่อนแวะดิ
ไม่
ตอนนี้พี่วิ่งนำหน้าเลยครับ
อุ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยก่อนมันตามมาก่อน
ตามอยู่แป๊บนึง
เฮ้ยก่อนหมดมานะหมด
ไม่ค่อยจะวิ่งเลยอะวิ่งแล้วสิลูก อุ้ยเงียบแล้ว โอเคตูก็เปิดแล้ว แล้วก็เจอบ้านนะครับน้องๆหลังเดียวโดดๆเว้ยในหน้าต่างใบนั้น
อุ้ย โอ้โหมาต้อนรับนะครับฮัลโหลเป็น reception เหรอครับ
ไม่ไว้ใจรูปปั้นพวกนี้เลย
จริง อุ้ยอุ้ยอุ้ยขออนุญาตย้อนนะ
อืม
ก่อนลองขึ้นไปอยู่ชั้น2นี่ก่อน
ดูเหมือนว่าข้างล่างนั่นจะมีทางให้ไปโอเค โอเคเราจะตามพี่รอยสักอย่างเดียวนะครับ
พี่รอยสักเนี่ยบอกเลยนะครับว่าเป็นคนที่ทำให้เราเล่นง่ายขึ้นอย่างมากนะครับ
จริงครับ
เฮ้ย
โอเคครับแล้วเข้ามาสู่เกมแล้วนะครับโอ้โห
โอ้ยแล้วแมปทำไมมัน อะไรขนาดนี้
อุ้ย เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว ห้อยหัวมาเลย
มันได้เหรอครับแบบเนี้ยน้อง น้องช่วยตอบพี่นะครับคอมเมนต์มาเลยนะครับว่าแบบนี้มันได้ด้วยเหรอ
<laughs> เฮ้ยเป็นเพลงอย่างนี้แล้ว
แล้วคุณจำสแกร์ผมแล้วคุณก็มีเพลงตลกตลกแบบเนี้ยนะคุณใช่ไหม
จริง
ก่อนมันเอาอีกแน่มันเอาอีกแน่ก่อน
จริง เฮ้ยพี่รอยสักล่ะ เอาอยู่นู่น
ก่อนมันเอาอีกแน่เชื่อดิ
อะไรอะพี่ทำไมพี่ไปนู่นน่ะ
อุ้ยก่อนได้ยินเสียงเพลงไหม
ได้ยินแล้ว เฮ้ยข้างหน้านั่นปะนะอุ้ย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 
เออ เออ เออกิมิ
อืม อืม
กิโมโนกิมิโน
เอาเอาเอา
กิมิโนโตไม่
เอาเอาแล้วพี่รอยสักเดินไปเดินกลับ อ้าย ไอ้
เขารีบก่อนเขารีบ
เขารีบเขารีบเร็ว แล้วพี่รอยสักเขาก็ไม่เข้านะเอาเฮ้ยเหลือสองคนไหมเนี่ย
ก่อนนำไปก่อน
โอ้
ก่อนนำไป
แล้วพี่รอยสักอ่ะ
ก่อนนำไป
โอเคมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
โอเคครับเขาก็บอกว่าให้เราแบบ
ตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงไปยาวๆแล้วก็เลี้ยวซ้ายสองที
โอเคครับไปครับพี่รอยสัก
ก่อนจำไว้
อะไรบ้างนะ
เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายโอเคไปแล้วพี่รอยสักไปแล้ว
แล้วก็เลี้ยวขวา ไปครับไปครับ <laughs> แล้ว ก็ไม่เอา
อืม
ไปจำสเกลบอกเลยก่อน
โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย โอเคครับซ้ายขวาไม่มีอะไรครับไปยาวๆครับ
เนี่ยแหละครับเลี้ยวขวาไป
ปุ๊บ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 โอเคไม่มีอะไรครับ
ช่วยด้วย
ปุ๊บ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 ไม่มีอะไรครับโอเค พี่รอยสักเขาก็ไปเร็วจังเลยนะพี่รอยสักเขาก็ไปเร็วจังเลยนะพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยก่อน
อะไรวะ
หลังหลังหลัง
จริงเหรอ
เออ
แล้วเนี่ยวิ่งไม่ได้ ไหนไม่มีอะไรโอ้ยตกใจหมดเอาแล้วพี่รอยสักอะ อ๋ออยู่นู่นโอ้โหนึกจะไปก็ไป พี่รอยสักบอกเรียกกูจังเลย
อุ้ย
เอ้ยเจอแสงสว่างแล้วไปเลย
ไป
โอ้ยโอเคครับก็ เจอโรงแรมข้างหน้าครับไม่รู้ใช่โรงแรมหรือเปล่า
ตอนนี้คือ เราจะตั้งชื่อคลิปนี้นะครับว่าทัวร์กับพี่รอยสักนะครับ
<laughs> โอเคครับเขาบอกว่าเราอยู่ที่ไหนเนี่ยประตูข้างหน้านั่นเหมือนจะเปิดแล้วนะนี่มันไม่ใช่ความจริงนะมันคือฝันร้ายโอเคไปครับ
อุ้ยจบแล้วนะครับ chapter 1นะ
โอเค จบแล้ว chapter 1โอเคครับขอบคุณครับพี่รอยสัก เฮ้ย เฮ้ย
Next chapter นะครับแต่ว่า เราจะไปดูกันต่อนะครับในคลิปต่อไปนะครับผม
โอเคครับ
เลยก่อน โอเคก่อน เดี๋ยวเราตัดจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ชื่นชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe นะครับเพื่อติดตามดูรับชมนะครับ chapter ต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ